สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง อยู่นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม กับวันที่มีลมแรงๆ ทั้งหนาวทั้งเย็น <laughs> ทั้งลมพัด จัดทั้งวันเลยนะครับวันนี้ ถ่ายทำจากกลางทุ่งนานะฮะ ตอนนี้ก็ข้าวปลาเก็บเสร็จสิ้นไปแล้ว ปลาก็สูบไปแล้วนะได้เยอะแยะ นะครับผม ก็นำตัวเลขมาเสนอกันอีกนะฮะ ให้ FC ไปฝึกเขียนฝึกทำเล่นๆนะ ใครชอบแนวทางนี้สบายนะเขียนไปเลยนะ ก็เอาไปเทียบกับกูรูท่านอื่นดูนะ หลายๆท่านก็เก่งๆกันทั้งนั้นนะสายอุดรของเรา นะ หลายๆช่องไปถ่ายทำมาก็ ตัวเลขก็มากมายหลายหลากแล้วครับผม แต่ว่าปู่เยี่ยมก็ไม่ได้ไปทิศโน้นทิศนี้นะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูง เดินทางไป100 กิโลเมตรไปแล้ว1,000 บาท 200 กิโลเมตรนะไปทั้งวันกลับดึกกลางคืนยังทำงานอยู่อีกนะ แต่ว่าปู่เยี่ยมต้องรับผิดชอบทั้งมีทั้งวัวทั้ง งานไร่งานนา หลายงานนะอ่ะตามชมเลยครับผม หมากล้อมเล็กหมากล้อมเล็ก นี่ อันนี้ไม่ใช่หมากล้อมนะก้อนหิน หมากล้อมใหญ่ให้ไปแล้วฮะ เขียนยังไงหมากล้อมเล็กเขียนไม่ยากนะฮะตามชมเลยนะ805นี่เราใช้5นี่บวกนะ5เอาสี เขียวนี่นะมันใกล้กันเอาสีนี้ดีกว่า สีแดงดีกว่าสีแดงอยู่ไหนสีแดงมา สีแดงมาสีแดงมา นี่บวกด้วย3นะ บวกด้วย3นี่ผลลัพธ์มันได้8กับ9นะ ตัวนี้เราเป็นตัวตั้งนะ ตัวนี้เหมือนกัน3บวก3บวกด้วย3ก็ได้6 6กับ7นะตัวนี้เราจะเป็นตัวตั้งก่อนเพื่อนนะในสูตรหมากล้อม ตั้งยังไงตามรับชมเลยครับ ฝั่งนี้เอาสีเขียวนะ0 5นะฮะได้8 9ก็ตั้งลงมาเลยนี่8 9นี่8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะเห็นไหม ฝั่งนี้ก็ตั้งเหมือนกันอีก เอาสีไหนดี สีน้ำเงินดีไหม สีม่วงสีม่วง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 มา ก็6 7นี่แหละเอา6กับ7นี่แหละตั้งนะ6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7นั่นเห็นไหม ทำควบ2งวดไว้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาขีดเส้นซะหน่อยนะฮะ ขีดเส้นซะหน่อยให้เป็นห้องๆไว้จะได้ดูว่าจะประกบแบบไหนนะ มันเหมือนภาคบังคับนะฮะการประกบเนี่ยหมายความว่า ประกบตัวนี้ไปทางทิศนี้ตัวนี้ไปทางทิศนี้นะฮะ ถ้าเลขเข้าที่3มาบวกหน่อยเนี่ยเดินรหัสไปเนี่ยไม่ผิดนะมันก็ไม่ผิดนะฮะมันก็จะโดนจังๆของมันนะฮะ จะเขียนให้ชมนะครับผม ฝั่งนี้ ก็ได้ที่ ประกบ8กับ9นี่แหละใส่5 6 4 7นี่แหละ ก็จะได้8 5 8 6 8 4 8 7ประกบฝั่ง9ก็จะได้เหมือนกันนะฮะ9 5 9 6 9 4 9 7มาประกบฝั่งนี้ข้างล่างนะ ก็จะได้เหมือนกัน แต่ประกบ9มาฝั่งนี้นะครับผมเห็นไหม9มาฝั่งนี้9 0 9 1 9 2 9 3นะฮะเอา8ก่อนนะ8 0 8 1 8 2 8 3ต่อไป 9 0 9 1 9 2 9 3ได้เลข16ชุดนะฮะ เรามาดูหลักหน่วยหลักสิบของมันก่อนนะครับผม เอามาจากชุดหมากล้อมใหญ่นี่แหละนี่1 2 3 4ตรงนี้เห็นไหม เวลาเราเขียนชุดหมากล้อมใหญ่1 2 3 4จะต้องมา1ตัว เราจะมาร์กวงกลมไว้ว่า1 2 3 4อยู่ตรงไหนนะฮะ ตรงนี้1นะฮะ 2 3 4จะมา1ตัวนะฮะ ถ้าเรามาร์ก1ตัวไว้อย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นหน่วยนะฮะทางนี้เป็น10แล้ว แสดงว่า เลข84กับ94นี่จะต้องมีตัวหนึ่งนะข้างบน ข้างล่างนะมี1 2 3 8 1 8 2 8 3 9 1 9 2 9 3ก็จะเป็นตัวเด่นขึ้นมาทันทีนะ1 2 3 4 5 6 7 8ได้8ตัวนะ ถ้าใครได้เลขหลักมาหลักเดียวเนี่ย สมมติว่าได้9มาหลักเดียวเนี่ยก็ มีแค่นี้นะ9 1 9 2 9 3 9 4นะครับผม เรามาดูฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ก็ประกบ6 2 6 3 6 4 6 5 7 2 7 3 7 4 7 5 6มาทางนี้นะฮะ 6 0 6 1 6 8 6 9 7ก็จะได้ที่ 70 71 78 79ได้กี่ตัวครับผม ได้14 4 16 16ตัวนะ เรามาดูว่าหมากล้อมใหญ่เนี่ยมันมีเลขตัวไหนบ้างที่เป็นหลักหน่วย4ตัวที่ผมบอกว่า4ตัวจะต้องมา1ตัว มี0912นะจะต้องมา1ตัว เรามาวงกลมกันว่า0912อยู่ตรงไหนนะฮะ9012ถ้าวงไว้อย่างนี้เสร็จเราก็มาวงเอาเลยนะ62 72เดี๋ยวเอาสีแดงวงนะครับ ให้มันตัดกันหน่อย62 72 60 61 69 6 60 61 69 79 60 61 70 71เราก็จะได้ตัวเลขมาที่ 62 72แถวล่างมาที่ 60 61 69 70 71 79ได้มาแค่กี่ตัวครับผม6 7 8ตัว ทั้งหมดทั้งมวลนะ ชอบที่ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ62 72นี่แหละนะ ตัวเด่นนะขีดเส้นใต้ นะขีดระวังไว้นะ เลขหน้าจะมาที่62กับ72นะไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะฮะ ในงวดวันที่30 ธันวาคม 2565นี่เป็นตัวเด่นนะ วงกลมไว้นะฮะ ในชุดนี้ก็เป็นตัวรองนะฮะ ก็เอาไว้เทียบกับเลข สูตรอื่นๆดูนะฮะว่าจะไปเด่นไปรองกันได้ไหมนะฮะ ก็เหมือนงวดนี้นี่เห็นไหมมัน84 94 81 82 83 91 92 93นะเห็นไหมไปเข้าที่ตัวรองนะครับผม เข้าที่93นะเห็นไหม มันมาได้เหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็ไม่แน่มา69 79นี่ได้61 71ได้60 70ได้นะฮะ แต่62 72เนี่ยเป็นตัวเด่นนะฮะ แต่ปู่ยังไม่ชอบติดศูนย์อยู่เหมือนกันนะ60 70นี่ก็ยังชอบเหมือนกันสองตัวนี้นะ ประมาทไม่ได้นะครับผม60 70 62 72หมดเวลา อำลาพาจากกันเท่านี้นะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว ลมหนาวเหลือเกิน